ดอกใหญ่อยู่นะ สองดอก
แต่ว่ามันต้อง มีเวลา อีหลีเฮ็ดพวกนี้บ่มีเวลาบ่ได้
อืมขายาวจ้ะ เห็ดกระด้าง เห็ด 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 เราก็จะไปทำเมนูลาบเห็ดนะคะทีนี้ อันนี้ละลาบแซ่บไปดีเด้อจ้ะ นั่งเก็บเพิ่ง นั่งเก็บเลยค่ะ
ป้าอ้อยบ่
วันนั้นไหมที่มากับเอหรือเปล่า โอ้กับพี่รถเนาะ
ป้าอ้อยบ่
ป้าอ๋อ ป้า
พี่รู้แต่คนซื้ออ้อยบ่
ป้าไผ่บ่ มา นะสองดอกอยู่ทั้งบน
เห็นไหมเนี่ยเรียกว่าดอกใหญ่
อืม <laughs> อยู่ข้างหลังเอก็มีนะ เห็นปะ เห็นปะ
เห็น
นี่นี่ฝั่งนี้ก็มีเอ นี่ มาตีติก่อนเนาะ เก็บเป็นเป็นเลยกับแม่ นี่นี่จุ่มนี่ เอาไหม ได้อยู่นะ
ได้อยู่หนึ่งจุ่ม
โอเค เก็บไปเก็บมาเริ่มกดคลิปแล้วค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้โอ้ย
พ่อบ่ได้
เนี่ยเบิ่ง
จำพ่อบ่ได้คลิปไลน์แล้วเนาะ
พ่อบ่ได้คลิปไลน์เพราะ <laughs> เริ่มกดกล้องโอ้ย เออเมื่อกี้บ่ได้ นี่คือนางเก็บเห็ดนะจ๊ะ ปลานี่เขาก็มาเก็บเห็ด เห็ดผึ่งหวานกับมาเห็ด ท่อมเป็ดเห็ดแต่ดำกับมี มันคักแน่มันคักคัก เก็บเห็ด จ้ะ
ตายไง งานพี่ไม่ใช่งานเบาๆนะมัน งานพี่มันหนักกว่ากรรมกรอยู่นะ งานงานหนักที่สุดนะงานที่ ถ่ายมาเลย เห็นเห็นหน้านางแบบด้วยก็ไม่เป็นไร
น่ารักแบบสวยจะได้
ตอนนี้ไม่มีขี้มูก
เอาปุ่นใบไม้เต็มหัว <laughs> รู้เลยว่า
ฮะ
<laughs> มาเก็บเห็ด <laughs> โอ้พี่โรสนี่หุ่นดีสวยนะคะเวลาแต่งตัวเข้าในเมืองนี่ อืม
พ่อไปวัด
ปาร์ตี้กับเพื่อนนี่
พ่อไปวัดไปว่าได้อยู่
เป็นน้องสาวเลย
<laughs> พ่อไปวัดไปว่าได้อยู่
ไป ไปด้วยกันนี่เขาเรียกแบบ เป็นพี่น้องอ๋อเป็นเพื่อนกันเลย
แต่พ่อ
เป็นเป็นน้องสาวเหรอว่าสัน <laughs> เอ้ากลายเป็นนาแก่ก็ได้เด้ พี่พี่รถ เลาะเลาะเลาะมากเลย เลาะมาเลยค่ะ เลาะมาทางนี้ค่ะนี่ดอกหนึ่ง
ถ่ายเอาในมือ
อืมนั่นเห็นบ่ แม่นธรรมดาเด้อพี่สาวเฮานี่ เอฟ ซี นี่
อะไรขนาดนี้
นี่มาพี่พี่นี่
โอ้ลืม
นี่ ดอกบักใหญ่อยู่หันดอกนึง พี่ซุ่มนี่ มันก็ดอกใหญ่ดี
ดอกใหญ่ดอกใหญ่ โอ้ยสอนเลยไข่ใหญ่ซะละ
เวลามันเฮ็ดง่ายคือหยังนี่บ่เฮ็ดบ่ยาก ตัดแล้วก็สีกโลด สีกขาเลย <laughs> ขาเห็ดเด้อแม่น
<laughs> บ่เป็นสีขาคนเด้อ
ขาเห็ด
แต่เราสีขา
สีกแล้วก็เอาไปอบ
อึ๊บ คนน่ะลงดู
โอ้ย
สอนบ่
สอนนะจ๊ะนะ อืมสุดยอดสุดยอด
สอนบ่
ค่ะ เก็บได้เป็นกำเป็นกอบเป็นกำนะคะ โอ้เห็ดอยู่นี่เป็นท่องค่ำเด้อค่ะเด้อ ราคาแพงขึ้นอย่างนี้
แห้งขนาดมันออกที่จังสีนะแห้ง
อืม อืม ไปเอา ย่างต่อไปมาเด้อค่ะ อะไรอีก อืมอยู่ในในซอกในมุมนี่ตาจกบ่นี่
ไม่เต็มตะกร้าไม่กลับนะวันนี้
<laughs> มา
เอฟ ซี บอกเลยเด้อ
เอาไม่เก็บ
F
ไม่เต็มตะกร้าไหมอืม
เอฟซีบอก เอ่อ เอฟ ซี บอกยูทูบเบอร์เราเด้อไม่เต็มตะกร้าไม่กลับนะวันนี้
<laughs> โอเคได้ได้ได้
ตอนเก็บนี่สนุกพี่รอค่ะตอนทำนี่แหละค่ะ
เอายางมานี่ นี่พี่รถ ตอนตัดขานี่แล้วค่ะ สมาสี คือโดนแท้ตัดขาติ
F เอฟ ซี บอกยูทูบเบอร์เราเด้อบ่เต็มบ่กลับ
<laughs>
ทำไมเราเก็บมาเยอะจัง พี่ต้องพี่ต้องตัดวันละเล็กวันละน้อย
บ่ใครอยู่ดอกมันบ่เน่าไว้
เอาพึ่งไว้เอา
มันไม่เน่ามันไม่เน่าพี่พร้อมมาทางพี่ก็มี
พึ่งไว้เอา
พี่รถ
พึ่งพึ่งไว้
สงสัยเฮาบ่ต้องไปฮอดพุ่นละ
แต่แต่ว่าอันแต่ว่าเห็ดอันนี้เคยแกงบ่
มันก็สิเต็มก่อน แกงแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บจ้าเคยแกงติดแกง
ก็แซ่บคือกันแม่นบ่
ใส่อันไอ้นั่น ใส่ปอเปียนบ่
แซ่บแซ่บบ่แกงไหว
แกงไว้แซ่บแซ่บขมอมลอม
อืมมีอีกอยู่เด้ เพราะว่าพี่สั่งมาอั่น
ขมอมลอม
สิบถุง
ขมอมลอมแกงให้ไอ้ขวัญไอ้ขวัญ
เอาไอ้ควันบ่ได้เอาไปแม่นบ่
ไอ้ขวัญถุงหนึ่ง
อืม
นางก็แกงแต่ว่านางแกงพอฟ้าวบ่ได้ใส่น้ำยานางคือจิต
หวายมันแกงแซ่บแต่ว่าต้องอั่นแช่อ่อนๆแล้วก็ทุบ
อืม อืมจิตทุบ
เขาขายอยู่ปารีส
อืม
ถุงละสิบ
อันใหญ่คักเนาะ
อันถุงหนึงได้แกงหม้อหนึงเขาก็ไม่กิน เพราะว่าสะดงสะเดาเขาก็ไม่กิน
ใช่สะเดาถ้าคนไหนกินสะเดาน่าจะอร่อย
อืมถ้าคนไหนกินเอเอกินสะเดาไหม อ่าถ้าไม่กินสะเดาก็ไม่ต้องแตะเลยไอ้
เอไม่กินขม
กินขมไม่
นี่พี่รส
ถ้าสะเดาไม่กินก็ลืมไปเลยหวายอ่ะ
ดีดี
ไหน
นี่
เขาบอกว่าสะเดาหวานกินยังไงนะไม่เคยหวาน
เราเลี้ยงไปทั้งคุณ ไปมี สะเดาเนี่ยเป็นยานะ
ถ้ากินได้ก็ดีไง
อืม หวานเป็นลมขมเป็นยานะคะ
กลืนไม่ได้
ของผมผมมีชอบนักแล
ขมเออ
ทั้งไอ้ ทั้งไอ้ลิ้นไหม้บ่สะไอ้เขาเรียกอะไร
มักเล่นฟ้า
ผักเพกา
อืมมาสาอีหยังก็
บ้านหนูเรียกเพกา
เพเออเพกา
มักเล่นฟ้ามักเล่นไม้
อืม
โอ้เอามา ตอนนี้เขาเอามาทอดทอดกระแซบ
บ่
ทอดห้อยเกลือรสดีนะ
ซุมนี้เขาหัดกินดิบ
แต่ที่บ้านตาแกจะย่างไฟ
ลวก นี่พี่รส แม่นย่างเอาขูดออกแล้วก็อัน
ใช่
ตาแกจะย่างไฟ
ย่างแล้วก็ล้างขูดออก
อืม กินกับลาบอันนี้แซ่บนี่
ก้อยก็แซ่บ
ลาบเห็ดก้อยเห็ด
อืม
เห็นตายายแกจะย่าง
ลาบลาบเพกา
ปลูกไว้หลังบ้านสูงสูง
พี่ฟังนี่พี่รถ เอออยู่ใต้อยู่ใต้คอนนี่ มึงมึงเบิ่ง
โอ้ยอยู่บ้านเรามันไม่ได้ซื้อหรอก
ปลูก ปลูกไว้หลังบ้านสูงสูงกว่าจะได้กินอ่ะเนาะมันอยู่บนยอดน่ะ
เออแล้ว เออไปต่อย
บ้านเรา
เอาไม่สาวไหม
บ้านเราไม่ได้ซื้อหรอกมีแต่
เอาไม่สาวต่อย
มีแต่สูงขึ้น
ตาม
อืม
สูงขึ้นวะเนี่ย
ตามท้องนาตามโพนตาม ที่ตามโพนตามอย่าง เยอะแยะ
อันต้องเก็บให้ fc เต็มถุงแล้วสั่นบ่ได้กลับบ้านเด้
ครูซื้อๆนี่ละเมียก็กลับ
บ่บ่เล่นบ่เล่น บ่เห็นตัวบัดดอกนี้ดอกบักใหญ่ไหม
บ่เห็น เฮ็ดไข่บ้านเฮาน่ะ
เห็ดตะไคร้เออเออ
นั่น
เอาเอา เงยหน้ามาดูล่ะ เออเห็ดตะไคร้นี่ ซุปแซ่บเลยค่ะนี่
แม่
ขาบอวบ
ขาแตก
แมนแมนแมนเอาเลย
ๆเอา กิน
อีหลีอีหลอเลยค่ะนี่เด้อ คุณน่ะ เป็นสวนเป็นสวนตัวนี้ปลูกไว้เด้อนี่ นางมาปลูกไว้ตัวนี้
เอาให้เขาถ่ายรูปก่อน
พูดละ พ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่ค่ะเบิ้งค่ะ
เราไปตีวงมาจากฝั่งนู้นก่อน
โอ้ย my god โมเมนต์ได้อยู่นี่เด้อค่ะพี่ <laughs> เว้ยข่อยคือตื่นเต้นค่ะแค่วะพูดนะ พูดนะอันนั้นดอกบางใหญ่นั่นอืม อือหือก่อนนี่ไหม จ้า เดี๋ยวจะ ถามคุณละสาก่อน
เสาร์อาทิตย์ต้องจองอยู่แล้ว
แม่นเสาร์ที่ต้องจองแล้วร้าน นี่ละแห้งแซ่บเด้อเอาไปใส่ฟองดูนี่ มันเงานี่ ใส่ฟองดูโฟมาดนี่ ฟองดู ใส่ฟองดูชีสนี่ค่ะแซ่บคักเด้อค่ะเด้อ อืม
เสียงคนไหม
ไม่รู้เหมือนกัน เสียงพวกเรานี่ไหม เสียงนก
นกพูดได้
เบิ่งนี่ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่ๆ
ทีนี้จะคุกเข่าให้เห็นแล้วตอนนี้
ต้องเอาเอ่อเก้าอี้น้อยนะมา มานั่งแล้วก็เก็บ
เอาเก้าอี้ลูกมาเนาะ
เก้าอี้พับนะ นะนั่งค้อนหักไว้นี่ไหม
เก็บมาเด้
นั่งไปนั่งมา
อาตีลังกาเลยเนี่ย
ตีลังกา ข้าจะเก็บจังสี่แหละ
ให้เก็บสองคนดีนะไปสองคน
เออหัวเราะกันว่าสัน
ว่าเราสนุกกัน
แต่ว่าระวังเด้อนั่งขอนติเอ๋ติพี่นั่งเก็บปะติ
เออดีเด้มีขอนนั่งเก็บคนเดียว
เออ พัวอะไรติอืม
ขอนหอมก็จะมันมีความสุขแท้วะเนี่ย
ขนาดไปเพราะในถึงหมองไอ้จิตบัวบัวว่าเด้นี่เนาะได้เห็นเนาะ
อัน จิตติยายังเก็บเบิดแล้วแต่ว่าสิมาหอดเก็บเบิดก่อน <laughs>
ไปยังไม่ถึง
เบิดแล้ว
ว่าพูดถึงว่าไปยังไม่ถึงที่โซน
อืม จังสี่แล้วบ่เปิดวิดีโอจักเที่ย หลายคลิปแล้วเด้อนี่พลาด
ถ่ายตั้งหลายวันนี้
<laughs> อันสงสัยยังมื้อเช้าเป็นสลืมสลือ
ก็ถ่ายตั้งเยอะวันนี้ไปถึงบ้าน
กลับไปวันนี้ไม่ได้คลิปสิ ค่อยๆลงไป มันอยู่เด้เนาะจ้ะพ่อจั่งซี้เฮาก็มันเนาะ มันเก็บอยู่นี่ ปลานี่เก็บง่ายปลานี่บ่ต้องมุด ปลานี่หลายคักนะคะ ปลานี้ไม่ต้องมุดนะคะ ดอกงามอยู่ มาเก็บเอานี่เอ๊ะ เห็นไหมในปลาเนี่ยแม่เอ๊ะเห็นปะ อืมเหยียบแล้วนี่
อ๋อจะถ่ายเหรอ
ถ่ายแล้ว เอาบ่รู้เหรอสามีมี โอ้ถุงมือขาดแล้วเอ๊ะ
น้ำ
<laughs> มีอีกนะเอาไหม
น้ำเกี่ยวไม่เป็นไรตรงนิ้วมันโอเคได้
พี่ อืมพี่มีอยู่ถุงมือ
ไม่เก็บเหรอ
เอาเลยเก็บ
อ๋อถ่ายอยู่เหรอ
เออ พี่ให้เอเก็บเอาให้เอไง
อืมเพราะว่าถ้าไม่เต็มถุงไม่ได้กลับบ้านไง
เออ ใช่ ต้องให้ fc ก่อน มีข้างหลังพี่ก็มีนะ ป่านี้มันก็ ดอกบางไงทั้งคน
อือฮึ
อันดูไม่ดูกล้องแล้วถ่ายนะแต่ตามองหาเห็ด <laughs> จะกล้องไปทางไหนนะ
อ่า มาแอบที่นี่นี่เอง
อุ้ยดอกใหญ่เลย ชอบแอบใช่ไหม ดอกน้อยๆอันนี้ดอกใหญ่ๆสิเอา แทนที่แสง fc เนาะ
อ้าวใครก็อยากได้ดอกใหญ่เนาะ
<laughs> อันดอกน้อยๆมันก็เฮ็ดแซ่บเลย พี่โรด เป็นจังไดล่ะ เอาให้เต็มตะกร้าเด้อ โอ้เก็บอยู่มือเขาก็ย่างโค้งกลับตัวเต็มตะกร้าแล้ว ก็ต้องไปถึงพุ่นมือหน้าเขาจังขับรถไปพุ่นเนาะ เอ๊ะ เก็บอยู่หมองนี่แหละ
วันศุกร์เขาล่าสัตว์ไหม
วันศุกร์ไม่ล่า
ถ้าฝนไม่ตกตอนเช้า
ก็ อืมก็ วันศุกร์ไม่ล่าเสาร์อาทิตย์ล่า
ตอนเช้าอ่ะ
พรุ่งนี้ล่านะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ลูกกินข้าวได้
อืม นี่เขาล่าสัตว์ ล่าสัตว์ก็หามมาเลยจ้ะ วันพฤหัสเนี่ย ล่าสัตว์ มาบ่ได้มื้ออื่น แต่ว่าป้าขวัญจิตตอนบ่ายเขาบ่ล่า
คุณจิตเขาล่าแต่ตอนเช้าบอก
อืมล่าแต่ตอนเช้า อันนี้เขาเลยคือจังแต่เนาะปีแต่ เนี่ยเขาเลยเอิ้น trompette อืม เอาบัดนี้เนี่ยโอ้ยเต็มตาอีดีตัวนี้
ได้หลายขนาด
บัดนี้เฮาก็สิ
ได้เห็ดอันนี้พร้อม
ได้เห็ดหัวสมน้ำเฮาก็สิกลับต่อบัดที่นี่เนาะ
เนาะ
โอเคไปบัดนี้ FC
หวัดดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณกิติยาที่พามาเก็บเห็ด
ขอบคุณพี่รถเพื่อกันจ้า FC นะคนน่ารัก
คุณนะ บ๊ายบาย
<laughs> บายบายขอบคุณค่ะ
ดอกสวย
FC ได้อีหลีเด้อค่ะเด้อวันนี้เฮาออกจากถนนอีหลีได้อวันนี้อืม
ได้แท้มึงดู
ได้แท้เต็มถุงเลยค่ะ
งามคักนะ
FC พอใจแล้วค่ะ
พอใจแล้วพอใจแล้ว
โอเค อันนี้ก็คือสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ
<laughs>